การฝึกปฏิบัติที่แท้จริง คือต้องเริ่มที่การปล่อยวาง ฝึกอะไรก็แล้วแต่ ให้จบที่การปล่อยวาง ไม่ว่าจะเดินจงกรมนั่งสมาธิ ก็ให้เป็นการเดินปล่อยวาง นั่งปล่อยวาง สิ่งที่มาสัมผัสกระทบกายใจทั้งหมดก็ปล่อยวางออกทั้งหมด การเริ่มศึกษาธรรมะ ก็ให้เริ่มจากการปล่อยวาง ฝึกแบบนี้ เราจะเข้าถึงพุทธธรรม เห็นพระพุทธเจ้าได้เร็วขึ้น ไวขึ้น คือเมื่อเริ่มฝึกเริ่มปฏิบัติ ก็ให้เริ่มปล่อยวางมา รู้จักคำว่าปล่อยวาง เพราะการที่จะปล่อยวางได้นั้นมันต้องมีวิธีของมัน และวิธีแต่ละวิธีนั้นใช้ได้ไม่เหมือนกัน บางคนปล่อยวางได้ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน บางคนปล่อยวางได้ด้วยการแผ่เมตตา บางคนปล่อยวางได้ด้วยการขอขมากรรม และบางคนก็ปล่อยวางได้ด้วยการพิจารณาความจริง ซึ่งการพิจารณาแต่ละอย่างก็ให้มันลงที่ปัจจุบันนั้น เห็นที่ปัจจุบันนั้น ก็คือปล่อยวางในขณะปัจจุบันนั้น คำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั้น เมื่อเราให้พุทธะปรากฏขึ้น ไหลตัวออกมาทำงาน ผ่านกายผ่านใจ พุทธะก็ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีชื่อไม่มีนาม เป็นแต่เพียงผู้รู้ ดังนั้นการฝึกปฏิบัติทั้งหลาย หลายสำนักจึงพยายามใช้ความรู้ตัวรู้ นั่งรู้ยืนรู้ นอนรู้กินรู้ดื่มรู้เคี้ยวรู้ นิ่งก็รู้เคลื่อนไหวก็รู้ นี่การใช้ความรู้ให้ผ่านมาทางกาย เมื่อเรารู้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรารู้อยู่ในความเป็นกลาง เราก็จะไม่ฟุ้งไปในอดีต ไม่ฟุ้งไปในอนาคต ไม่ฟุ้งไปในการกระทำความคิดนึกที่ผ่านมาแล้วที่เกิดแล้วดับแล้ว บางองค์บางท่านจึงเรียกว่าให้แนบผู้รู้เข้าไป เมื่อจิตมีความคิดก็แนบผู้รู้ไว้กับความคิด เมื่อจิตมีความว่างก็แนบผู้รู้ไว้กับความว่าง เมื่อพิจารณาธรรม ก็แนบความรู้ไว้กับการพิจารณาธรรม เมื่อปล่อยวางก็แนบความรู้ไว้ ผู้รู้ไว้กับการปล่อยวาง เมื่อมีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วเกิดขึ้นในกายในใจนี้ก็แนบผู้รู้ไว้กับ ความดีความชั่วความรู้สึกนึกคิดกับกายกับใจ ด้วยการพิจารณาสิ่งสิ่งนั้นให้ถึงที่สุด เมื่อมันเกิดความคับแค้นจิตใจก็พิจารณาความคับแค้นจิตใจนั้น อันเกิดมาจากความโกรธบ้าง เกิดมาจากความน้อยใจบ้าง เกิดมาจากความเสียใจบ้าง เกิดมาจากความ อึดอัดรำคาญอะไรหลายๆต่างหลายๆหลายๆอย่าง อะไรต่างๆที่มันปรากฏขึ้นทางกายทางใจ ก็แนบผู้รู้ไว้ แล้วพิจารณาสิ่งนั้น ให้ถึงที่สุด เห็นให้ถึงที่สุด ดูให้เห็นที่สุด ให้ถึงที่สุด รู้ให้ถึงที่สุด คำว่าถึงที่สุด ก็คือ พิจารณาความจริงอันนั้น ว่ามันเกิดมายังไง เหตุให้เกิดมัน มายังไง แล้วมันก็ดับไป คราวนี้เมื่อสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอีก ใน การข้างหน้า ความโกรธความคับแค้นเกิดขึ้นอีก ก็พิจารณาอีก เมื่อความโกรธความคับแค้นความหิวกระหายความอึดอัดใจ มันตกมันถอยไปแล้วมันดับไปแล้ว เหลือแต่ผู้รู้อยู่ ก็พิจารณาผู้รู้ ก็พิจารณาความว่าง พิจารณา เฉพาะหน้า อันนี้เป็นคำสอน ที่ปัจจุบันส่วนมาก ได้สอนกันแบบนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการฝึกฝน ฝึกปล่อยวาง ฝึกเดินตามผู้รู้ ฝึกเดินตามผู้ปฏิบัติ แต่ผู้ที่จะก้าวกระโดด ไปสู่ความหลุดพ้นเลย ก็ไม่ยาก เพียงปล่อยวาง อนัตตา ก็คือปล่อยวางอัตตาลง ไม่ยึดในอัตตา ปลงสู่อนัตตา มีคนทั้งหลายบอกว่ามันทำยาก แต่จริงๆมันไม่ยาก แค่พลิกจิตขึ้น ให้เห็นความจริง เพียงแต่เราจะยอมพิจารณาความจริงหรือไม่ เราจะยอมพิจารณาความจริงของกายของใจหรือไม่ ในการพิจารณากายก็เรียกว่ากายคตา ถ้าพิจารณาจิตก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนา กายานุปัสสนากับจิตตานุปัสสนาก็เป็นเรื่อง ไม่ต่างกัน คือเป็นอนัตตาทั้งสิ้น รูปก็เป็นอนัตตา เกิดขึ้นและดับไปไม่มีใครเป็นเจ้าของ คำว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของได้นี่แหละคืออนัตตา และความจริงมันก็อนัตตาอยู่ในตัว คือมันดับอยู่ในตัว เกิดแล้วก็ดับ แม้จะพิจารณาไม่พิจารณามันก็ดับ แต่คราวนี้จิตมันไม่เห็นตรงนั้น มันไม่เห็นความจริง เพราะความรู้สึกมันปิดกั้นไว้อยู่ ความรู้สึกในปัจจุบันนี้ที่ว่าเป็นเราเป็นเรานี่มันปิดกั้นไว้อยู่ ปิดกั้นความจริงไว้ ดังนั้นก็จงปล่อยความรู้สึกในปัจจุบัน ปล่อยวาง ปล่อยทิ้งปล่อยวางก็คือ การพิจารณามันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใคร มันไม่ใช่อะไร มันเป็นสักแต่ว่าเท่านั้นเอง รู้ก็สักแต่ว่ารู้เท่านั้นเอง ในความที่เป็นมันไม่เป็นเจ้าของนี่แหละ อนัตตามันอยู่ตรงนี้ เมื่อเห็นความไม่เป็นเจ้าของจิต เห็นจริงๆนะ จิตมันก็วางจริงๆ คราวนี้มันวางจิต วางความรู้สึกนึกคิดทั้งปวง มันไม่เชื่อถือใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันไม่เชื่อถือในความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง เพราะปัญญามันเกิดนี่มันไม่เชื่อถือสิ่งเหล่านี้ พอมันไม่เชื่อถือแล้วก็มันก็พิจารณาลงสู่อนัตตา อะไรก็เป็นอนัตตาไปหมด ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ความดีไม่ใช่ความชั่ว เมื่อจิตอยู่กับอนัตตาหรือจิตเป็นอนัตตาหรือจิตเห็นอนัตตา ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็จะพิจารณาลงที่ว่ามันไม่ใช่เราจริงๆ มันว่างจริงๆ ในการฝึกปล่อยวางนั้น เราจะปล่อยวางได้ก็อย่าดีใจ ปล่อยวางไม่ได้ก็อย่าเสียใจ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ อันนี้เป็นธรรมวิธีสั้นๆ ลัดสั้นง่ายๆ สำหรับผู้เริ่มต้น เราไม่เริ่มต้นจากความกดดันอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเริ่มต้นจากความลำบากอะไรทั้งสิ้น แต่ให้เริ่มต้นจากการปล่อยวาง เริ่มต้นจากการไม่ยึดมั่นถือมั่น พยายามใช้ความคิดที่มันถูกต้อง คิดเห็นสัจธรรมอยู่เนืองๆ สำรวมกายวาจาใจไว้เสมอ เรียกว่าสำรวมอายตนะ เพื่อเป็นไปไม่ให้เกิดการผลักดัน หรือดึงดูดต่ออารมณ์เข้ามา ทีนี้ข้อปฏิบัติต่างๆนั้น เป็นเรื่องจำเป็นไหม ถ้าสำหรับทั่วไปก็เป็นเรื่องจำเป็น แต่สำหรับผู้ที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า พุทธะอยู่ที่ใด ธรรมะอยู่ที่ใด สังฆะอยู่ที่ใด ข้อปฏิบัติต่างๆก็ไม่เป็นของจำเป็น หรือคำว่าไม่จำเป็น มันก็ไม่เกิดขึ้นทางใจ เพราะมันเป็นธรรมดาไป เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ขึ้นอยู่ตามเหตุตามปัจจัย แต่ก็ไม่ได้ยึดในธรรมหรือการกระทำนั้นๆ จำไว้ว่าการปฏิบัติธรรมต้องเริ่มต้นจากการปล่อยวาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็ปล่อยวางลงเสีย และในที่สุดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น มันก็ดับไปเอง มันดับไปเอง อดีตมันก็ดับไปเอง อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเอง ต่อให้เราปรุงแต่งถึงอดีตยังไง มันก็อยู่ที่ปัจจุบันนี่แหละ ต่อให้เราคาดหวังในอนาคตแค่ไหน มันก็ปรุงแต่งอยู่ที่ปัจจุบันนี่แหละ ดังนั้นจงละที่ปัจจุบันนี่เสีย เมื่อละเมื่อวางเมื่อไม่ในปัจจุบันแล้ว อดีตอนาคตก็ถูกไหม้ไปด้วย ถูกปฏิเสธไปด้วย ถูกทำลายไปด้วย ไม่ขึ้นมากำเริบเสบสามในจิตใจอีก การทำสมาธินั้นเป็นแต่เพียงวิธีการของภายนอก แต่สมาธิที่แท้จริงนั้นต้องเกิดจากภายใน สมาธิมีอยู่แล้วในจิต คือในจิตเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีอะไรทั้งสิ้น บรรจุอยู่ในนั้น มันเป็นความว่างเปล่าอย่างเด็ดขาด แต่กระนั้นความว่างเปล่านี่ก็แทรกซึม ไปทั่วสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะในร่างกายความรู้สึกนึกคิด วัตถุ หรือสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ความว่างเปล่าก็แผ่ซ่านไป อยู่ทั่วไปอยู่แล้ว ดังนั้นไปที่ไหนเราจึงพบแต่ความว่างเปล่า ไปที่ใดก็จะพบแต่ความว่างเปล่า ซึ่งเป็นอิสระเท่ากันหมด มันไม่มีหญิง มันไม่มีชาย มันไม่มีเราไม่มีเขา มันอิสระจากการปรุงการแต่ง เมื่อจิตไม่ปรุงแต่งแล้ว มันจะเป็นอะไรไปได้ แต่ถ้าเมื่อมันยังปรุงแต่งอยู่ มันยัง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในการปรุงแต่ง มันก็วกวนอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิด เชื่อไหมว่าแค่การคิดครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็สร้างภพไปแล้ว สร้างความเกิดไว้แล้ว แล้วเมื่อเราละความคิด ละการปรุงแต่ง เพียงครั้งเดียวเนี่ย มันก็ละความเกิดทั้งหมดไปเสียแล้ว กรรม สืบเนื่องมาจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่มีความยึดมั่นถือมั่น กรรมนั้นก็เป็นหมัน คนที่ต้องไปเกิดก็เพราะกรรมนำไปเกิด กรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นำไปเกิดไปปรุงไปแต่งไปเป็นไปมี แต่ไม่ใช่นำเอาสังขารร่างกายจิตใจนี้ไปเกิด มันไปเกิดเป็นลูกใหม่ผลใหม่ ตามผลที่มันสร้างไว้ ตามเหตุที่สร้างไว้ จิตอันนี้เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วล่า พุทธภาวะนี้เป็นหนึ่งเดียวกันหมด เป็นคนคนเดียวกัน ไปทั่วจักรวาล เมื่อเรารู้ถึงภาวะอันนี้ เราจักไม่มีความรักความชังต่อผู้ใด เส้นทางของพระพุทธเจ้า จึงไม่ได้กำจัด จึงไม่ได้จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัด ชนชาติชั้นวรรณะ พุทธศาสนา อ้าแขนกว้าง เพื่อโอบกอด ยอมรับ เอาสิ่งที่ผู้ พร้อมที่จะปฏิบัติความดี จะเดินบนเส้นทางแห่งพุทธะ พระองค์ไม่ได้ปฏิเสธชนชั้น ไม่ได้ปฏิเสธ ความสูงความต่ำหญิงชาย ทุกชีวิตมีสิทธิ์บรรลุนิพพานเท่ากันหมด ดังนั้นเมื่อพุทธภาวะปรากฏ ความเป็นหนึ่งเดียวย่อมมี เมตตาอย่างหาประมาณไม่ได้ กรุณาอย่างหาประมาณไม่ได้ ย่อมปรากฏ ปัญญาและความบริสุทธิ์ อย่างหาประมาณไม่ได้นั้น ก็มีอยู่ปรากฏอยู่ พระพุทธเจ้าจึงเป็นมหาบุรุษ คำว่ามหาบุรุษหมายถึงผู้ที่ ยอมรับเอาทุกๆสิ่ง ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมตตาต่อทุกๆสิ่งด้วยการไม่แบ่ง ชนชาติชั้นวรรณะ ปัญจวัคคีย์ทั้งหลาย เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่อยากต้อนรับ เพราะว่า เมื่อรู้ว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเดินมาหาตนนี้ ก็คิดว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นผู้โลภมากหลงมาก เป็นผู้ปฏิบัติผิดแนวที่พวกตนได้ศึกษามา เป็นผู้ปฏิบัติ ผิดไปจากตำรับตำราพระเวท ของศาสนาพราหมณ์สมัยนั้น จึงไม่พากันอยากกราบอยากไหว้ พระพุทธเจ้าก็แสดงตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าปฏิบัติร่วมเป็นร่วมตายกันมา ถือทุกกรกิริยาร่วมกันมาบ้าง อุปถากอุปถัมภ์กันมา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้ว จึงอยากจะโปรดปัญจวัคคีย์ เพียงแต่บอกว่าปล่อยวางอัตตาเท่านั้นเนี่ย ปัญจวัคคีย์ก็รู้เรื่องเหล่านี้ เพราะมัวแต่ฝึกฝนจิตใจ ด้วยความเป็นอัตตา การฝึกฝนจิตใจด้วยความเป็นอัตตา ความอยากเป็นอยากมี ความยึดมั่นถือมั่นในจิต ยึดมั่นถือมั่นในเวทนาใน วิญญาณทั้งหลาย ทำให้ไม่สามารถรู้ถึงธรรมอันแท้จริงนี้ได้ เข้าไม่ถึง วิโมกขธรรม หรือนิพพาน พระพุทธเจ้าไขประตูแรกให้ด้วยการแสดงอริยสัจสี่แล้ว อัญญาโกณฑัญญะเข้าใจในคำของพระองค์ จึงปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต่อจิตนี้ ลงเสีย ต่อมาพระพุทธเจ้าก็แสดงถึงอนัตตลักขณสูตรต่อไป ให้กับปัญจวัคคีย์ที่เหลืออยู่ ได้เข้าใจในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ว่าการไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นอย่างไร แท้ที่จริงอะไรคือตัวคือตนแท้ที่จริง ที่เรายึดที่เราปฏิบัติไม่ถึงกันอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเรายึดตรงไหน แล้วก็แสดงอาทิตย์ ปริยายสูตร อาทิตยสุตังนั่นนะ ก็คือแสงสว่าง ที่เสมอเหมือนพระอาทิตย์ ที่ยิ่งกว่าพระอาทิตย์ ความว่างที่ปรากฏขึ้น ทั้งกลางวันกลางคืน แสงพระอาทิตย์ทำลายความมืดความว่างปรากฏ ความแจ้งชัดปรากฏว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นแต่สักแต่ว่าเป็นแต่ว่าธาตุเกิดแล้วก็ดับไป นี่พระพุทธองค์ทรงแสดงถึงความดับทุกข์ ปัญจวัคคีย์นั้นเป็นผู้ฝึกฝนมานาน เราจะสังเกตได้ว่าในสมัยพุทธกาลนั้น ส่วนมากผู้ที่บรรลุธรรมนั้น จะเป็นพวกฤาษีชีไพรหรือพวกที่ฝึกฝนปฏิบัติตนมาก่อน พวกที่ฝึกฝนปฏิบัติตนมาก่อนเมื่อฟังคำนี้เข้าใจ พอปลดล็อกตัวเองแป๊บเดียวเท่านั้นก็บรรลุธรรม แค่ปลดล็อกคำว่ายึดมั่น กลายเป็นปล่อยวางแค่นั้นก็บรรลุเลย เพราะว่าขั้นไหนขั้นไหนสมาธิขั้นไหน ก็ฝึกฝนมาหมดแล้วมันไปไม่ถึง ฌานก็ได้ระดับฌาน สมาบัติ8อะไรก็ได้มาหมด ฌาน4ฌาน3ฌาน2ขณิกสมาธิยิ่งไม่ต้องพูดถึงพวกนี้เข้าสมาธิปุ๊บจิตวิ่งสู่ฌานทันที แต่ก็ไปติดอยู่ในฌานนั้น ติดอยู่ในฌาน ติดอยู่ในอรูปฌาน รูปฌานอรูปฌาน ที่พวกเราทั้งหลายกำลังจะขวนขวายเพื่อฝึกฝนให้ได้ฌาน ให้ได้สมาธิจากการนั่งกำหนด กดเพ่งจิตลงไป เพื่อหวังว่าจะพบอะไรสักอย่าง อยู่ในการกระทำเหล่านั้น แต่สุดท้ายผู้เห็นผู้ที่ปฏิบัติไปถึงจุดนั้น ก็มาเห็นแค่ผู้รู้นี่แหละเห็นแค่ความว่างเปล่านี่แหละ ไปจนสุดแล้วก็มีแค่ความว่างเปล่า ก็มาพิจารณากายนี่แหละพิจารณาใจนี่แหละ จึงหลุด พอพิจารณาหลุดแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเข้าสมาธิ อะไรอีกทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างเป็นสมาธิอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มเคี้ยวก็เป็นสมาธิอยู่แล้วล้วนๆเพราะมันไม่มีการปรุงแต่ง มันตัดขาดจากการปรุงแต่งการยึดมั่นนี่เอง เพราะรู้แล้วว่าการปรุงแต่งเป็นทองปลอมเป็นของปลอมเป็นมายาเป็นเครื่องหลอกล่อ เพราะรู้แล้วว่ากายกับใจเป็นของเกิดมาแตกสลาย เพราะรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ของใครมันไม่ใช่อะไร แม้แต่จิตที่กำลังกดเพ่งลงไปนั้นมันก็เป็นเพียงมายาเท่านั้นเอง เมื่อรู้ข้อนี้ สิ้นสุดทันที สิ้นสุดแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ความคิดผิดก็ไม่มีเพราะความรู้ถูกปรากฏแล้ว มิจฉาทิฏฐิไม่เกิดเพราะว่าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ความมืดบอดถูกดับสนิทด้วยแสงแห่งปัญญา แสงแห่งปัญญาก็ไม่ได้มาจากไหนก็มาจากการเห็นการรู้ความจริง ในนี้แหละ ในกายในใจนี่แหละ จริงๆจิตเดิมแท้ก็ไหลตัวอยู่ทุกเวลา ทำหน้าที่อยู่ทุกเวลา เพียงแต่เรา ไม่เข้าใจต่อจิตเดิมแท้ ต่อพุทธภาวะที่ไหลตัวออกมา เราจึงเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นเราเป็นเขาเมื่อเกิดคำว่าเราว่าเขาขึ้นมันก็มีกิเลสขึ้น มีตัณหาขึ้น มันก็เกิดมีสิ่งต่างๆขึ้นมากมายจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อดับความยึดมั่นถือมั่นเพราะรู้ความจริงแล้ว มันก็ดับสิ่งที่เกิดขึ้นมากมาย ลงทั้งหมดเสียก็แค่นั้นเอง มันจบอยู่แค่นี้มันไม่ได้ไปจบอยู่ที่ไกล มันไม่ได้ไปจบอยู่ที่การสร้างบารมีไม่ได้ไปจบอยู่ที่การ ทำบุญให้ทานอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้ไปจบอยู่ที่การ สร้าง สิ่งใหญ่โตมโหฬารอะไรทั้งสิ้นแต่มันจบอยู่ที่การปล่อยวางนี้ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจคำว่าปล่อยวางนี้ก็ เราก็ยังอยู่ไกลห่างจากพุทธศาสนา ปล่อยวางจนมันไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่ากลางวันกลางคืน วันเดือนเวลา <coughs> ไม่แบ่งชนแบ่งชั้นแบ่งชาติแบ่งวรรณะผิวพรรณไม่ได้แบ่ง เพศแบ่งชายแบ่งหญิงอะไรทั้งสิ้น ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเลย มันไม่ได้แบ่งอะไรเลย แต่มันรู้ไหมมันรู้ รู้ในความสมมติรู้ในการปรุงแต่งของสังคมว่าอันไหนเรียกหญิงเรียกชาย แต่ในใจเราไม่ได้เลือกการปฏิบัติ <coughs> ไม่ได้เลือกการปฏิบัติให้เกิดความรักความชัง มันเป็นแต่เพียงความว่างเปล่าอยู่ความรักต่อเพศตรงข้ามมันจึงไม่เกิด ความปรารถนาในเพศใน สิ่งที่เรามองเห็นสัมผัสจึงไม่เกิด เพราะว่ามันมีความรู้สึกแจ่มแจ้งแล้วว่ามันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาและไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นที่จะปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่ยังปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้นได้อยู่นั้น ก็เพราะว่ายังไม่เข้าไปถึง พุทธภาวะ พุทธภาวะยังไม่ลุกโพลงสว่างไสวขึ้นท่ามกลางสังขาร ดังนั้นผู้ที่ยัง ไม่ถึงคำว่าลุกโพลงสว่างไสว ยังไม่เข้าใจใน ธรรมะอย่างแจ่มแจ้ง ก็ให้ฝึกปล่อยวาง ฝึกปล่อยวางจากทุกอย่าง ทั้งใกล้และไกลทั้งในและนอก ฝึกปล่อยวางจากความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง มันบังคับไม่ได้นะ ความรู้สึกนึกคิดก็ช่างหัวมัน มันอยากคิดก็ให้มันคิดไป มันอยาก เป็นยังไงก็มันเป็นไปก็ดูมันแค่นั้น แล้วก็ฝึกฝนว่ามันไม่ใช่เรา ฝึกพิจารณาว่ามันไม่ใช่เรา มันเกิดแล้วมันก็ดับ หรือ ถ้าเกิดว่ามันยังอาฆาตพยาบาท ก็ฝึกแผ่เมตตา ฝึกขอขมา ฝึกยอมอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้เป็นการฝึกนะ เป็นการฝึกของภายนอก ต่อเมื่อภายในปรากฏแล้วเราจะเห็นว่าของภายนอกที่เราฝึกมาเนี่ยมันไม่ใช่ มันยังใช้ไม่ได้ สิ่งที่เราเรียนมาก็ใช้ไม่ได้หรอก อย่างไรเสียธรรมะที่แท้จริงก็ต้องไหลออกมาจากใจ ถึงจะชำระกิเลสตัณหา ได้แท้จริง และแท้จริงแล้วมันก็ไม่มีอะไรชำระอะไร มันก็แค่การสู้กับตัวเองเท่านั้น สู้ไปสู้มาต่างคนต่างรู้ว่ามันเป็นมายาก็เลิกสู้ มันจบตรงนั้น